จะเป็นยังไง ถ้าเกิด Backroom มาอยู่ใน Minecraft
<laughs>
ไปกูว่าได้แล้วล่ะ
ให้ปิดไฟห้องตัวเอง
อ๋อกูปิดไม่ได้แบบแทนเล่นคอมอีกเครื่องอยู่
ตอนนี้กูปิดอยู่ ไฟฉายกดเปิดอะไรอะ
กด R กด R
R
โอเค
R กด R
เอาวะ
ไปเลย
ไป
มันวิ่งได้ไหมเนี่ยอ๋อวิ่งได้อยู่
ตามมาตามมา วิ่งได้กดชิปกดชิป เวลาหยุดก็กด W ไปครั้งหนึ่ง
เฮ้ย
อุ้ย
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แม่งแขนมึงติดรุ่นอะไรอ่ะ
ก็ จะบูทจะบูทจะปั๊บ แต่ลูกศรอยู่ไหนวะ ถูกทางไหมเนี่ยกูมาถูกทางไหมเนี่ย เฮ้ยมึงพูดกันหน่อยดิเฮียเงียบดิกูกลัว
กูกลัวกูอีก
กูก็กลัวเพราะกูเงียบ
ประเด็นละ กูเหี้ยเพราะว่ากูกลัวเนี่ยแหละ แบงค์ห้องตันหรือเปล่าเนี่ย
ทางตัน
เปิดเสียงเพื่ออรรถรส เอาเสียง
เปิด
เปิดเพลง
เต็มๆไปเลย
เต็มสองหูเลย
เปิดเพลง Transformer เพื่ออรรถรส A B
Make me in now make me sign
F บอกแบงค์กล้วยเนี่ยแบงค์ระวังตุ๊กตาร้องตามมึงดิบอกควยมึงร้องเพลงออปติมัสนั่น
never me
รู้เลยเนี่ย
Make me in now It's the best and I เฮ้ยห้องนั้นสว่างห้องนี้มืดอะ
เนี่ยบรรยากาศโคตรได้เลย ว่ะ
ดูก่อนมันไม่ใช่ทางนี้ทางตัน
เฮียเสียงวิ่งแม่งโคตรดัง
ตามมาตามมา
เอ้ยแต่กดชิปครั้งเดียวมันวิ่งเลยนะ
คือไงก็ต้องกดให้กด W ครั้งมันหยุดไงเฮ้ยด้านหน้าเปิดไฟไว้ แต่ว่าทางไป นี่ไงมาถึงห้องกลางแล้ว
โอ้โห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 
พี่อะไรอย่างมึงอะพี่
อ้า
เอ้ย กูก็กลัว <laughs> เออ สวยละ
แบงค์จะทำกลุ่มแตกแบงค์
กูหาเส้นทางอยู่มันไม่มีลูกศรเลยเหรอวะแล้วดูเหมือนกับเก็บ backroom ที่เราเล่นกันวะ
มึงเล่นกับน้องมึงมันมีลูกศรไหม
มีดี แต่กูยังเล่นไม่จบไงกูยังเล่นไม่จบน้องมันกักไว้ไอ้เหี้ย
เอา หา มีนมึงพูดหรือเปล่า
ไม่ได้พูด
โอ๊ยมึงเปิดลำโพงเหรอมึงไม่ได้ใส่หูฟังเหรอ
ใส่หูฟัง
เสียงกูได้ยินเสียงตัวเองอะ
มันไม่มี
เชี่ยน่ากลัวว่ะ
ไอ้มีนทำไมมึงไม่พูดวะมึงพูดหน่อยเดี๋ยว
โปรด
ซ้าย
เดี๋ยวมันจะเป็นแบบในคลิป
โยเฮีย เฮ้ยกูกำลังใช้สมาธิขั้นสูง เขาเรียกว่าเสพบรรยากาศไง
ถ้าตาย ถ้าตายเหมือนมันจะเกิดใหม่ไม่รู้อ่ะ
อุ้ย
ที่มันเป็นอะไรวะเนี่ย
เหี้ย แม่งเอ้ยมันจะมากระพริบอะไรตอนนี้เนี่ย
ไฟดับนี่ไม่อยากเดินเลยไอ้เหี้ย
มีตัวด้านหลังไม่มีนะ
เดี๋ยวกูเดินหลอดไฟให้ใหม่
เออช่างไฟโมหรือกูช่างคอม
ปรับระบบแอร์
ปรับ delay ให้ กู delay คอมพิวเตอร์ด้วย ช่วยกูดูดิหาลูกศรช่วยกูหน่อยตากูก็มองอยู่เนี่ย ต้องมีตาช่วยกูมองหน่อย
กูไม่เห็นนะ
กูตาถั่วไงประเด็น
มันก็กด C ดิมึงใช้แว่นขยายดิ
ขนาดนี้กูก็เอาตากูจริงๆซูมเข้าจออยู่เนี่ย
ไม่มีอ่ะ มันมีของมาหาซอกหาซอย
เดฟเฮ้ยอะไรวะ
อะไร
ไม่ใช่ตากูฝาดตากูฝาด
มึงจะพูดทำไมเนี่ย
เฮ้ยนี่เจอแล้ว เฮ้ยอันนี้หลอกปะเนี่ย
เฮ้ย ถ้าหลอกมันจะเป็นไง
เนี่ยมันหลอก สอนหลอก เฮ้ยไม่หลอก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  เฮ้ยจบเร็วกว่าที่คิดว่ะ
ใช่เปล่า
วิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยได้ไหมวิ่งเลยเลยได้ไหม
ไม่รู้ว่า ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้
เงื้อ
อุ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแค่ไฟดับแค่ไฟดับแค่ไฟดับ
มิวทำกูตกใจทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูดุ้งเลยไอ้เหี้ย ไม่งเอ้ย
อุ้ยพี่กูขนาดกูไม่ปิดไฟห้องกูตื่นเต้นตอนนี้หัวใจกูจะวาย
โอ้ย โอ้ย
ทางไปทางไหนต่อล่ะ
เฮ้ยมันมีช่องแคบมะละเกอด้วยอ่ะ
กินบล็อกเกอร์ไม่มาไหนไหนไหน
นี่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 
กินอาหารนะ
ช่องแคบมะละเกอเนี่ยมันมีตู้อะไรเนี่ย
เฮ้ยเข้าไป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 มีอาหารกดขวา มีข้าวมีข้าวมี
อุ้ย
เอาโทษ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 
ข้าว มีแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันกันแบ่งกัน
กูลืมไปว่ามันตีกันได้
ทำไมกูตัวกูไม่เก็บอ่ะ ตัวกูไม่มีของเหี้ยอะไรเลยแบงค์
กด control ดิไอ้เหี้ย
เอามาละโดดแม่งโดดมา
เออไป
ไปเลยวะ
ลุย
ไปไปต่อไปต่อไปต่อ
ไฟอุ้ย
เชี่ย
Can I get to the front office, please? To the front office.
แบงค์แบงค์
ข่วยเสียงโคตรดัง
Thank you.
แบงค์แบงค์
ไอ้สัตว์
แบงค์แบงค์
หาทางออกอยู่
แบงค์
ป้ายอยู่
แบงค์
แบงค์แบงค์เฮียอะไร เฮ้ยรูปหน้ายิ้มคืออะไรวะ
อุ้ย
แล้วทำไมกูกลับมาทางเดิมวะ
รูปหน้ายิ้มคืออะไรอ่ะ
ไหน
มันเป็นสติกเกอร์เฉยๆ
เมื่อกี้
เฮ้ยทำไมไฟฉายมันกระพริบแปลกๆอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีลูกศรอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยรอกูก่อน
ไหนมึงอ่ะ
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายมือไฟไฟเปิดอยู่
โอ้นั่นไงข้างหลังเรามันมีลูกศรชี้มาทางนี้พอดี
เสียง เสียงเปิดไมค์ทำกูหลอนเหี้ย
เก็บ stamina ไว้เก็บ stamina ไว้
เงียบๆไว้พีท
Can I get
สาย สอไอ
to the front office, please? To the front office.
ก็หลังจากเสียงตะดึงดังขึ้นนะ เพื่อนผมก็โดนสิงไปแล้วหนึ่งคน แต่ก็นั่นแหละ กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่ออยู่แล้ว และจุดจบของคนไม่เชื่อเป็นยังไง ก็ไปดู
Thank you.
I know
เฮ้ย ไม่ใช่
อะไรอะไร
มีนกูว่าไม่ใช่ บักเบงพูดแปลก
I know
พูดแปลกๆเหี้ยอะไร
ๆบักเบงพูดแปลก
Don't know die
มันหลอกไอ้สัตว์
จูกา
ๆใช่เหรอ ใช่เหรอ
บาดขาด
เดี๋ยวกูทับคิวแม่ง
กูว่าไม่ใช่เสียงมันน้อยลงอ่ะ
นี่ก็ตอน no ได้
เดี๋ยวกูทับคิวแม่ง
มันพูดคำเดิมซ้ำๆอ่ะ แล้วมันพูดคำเดิมซ้ำๆอ่ะ
I know
มีนกูว่าไม่ใช่ กูว่ามันเป็นแล้วบักแบงค์อ่ะ
เอ้ยไม่รู้อะ
อาสุบาซาดูเซปราโซ
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยกูไปไม่ต่อเลยเฮียกูไปแล้ว
มันไม่มีหรอก มันตั๋ว
จิสาบาดขาด
พีทมันตั๋วเชื่อกู
จิสาบาดขาด
มาแบงค์
ปาเรียเสีย
กูไม่อยากกูเลยอยาก
โอ้ยแล้วต้องไปทางไหนวะ
ใจจุกะเทมเสือ
กูกลัวแบบสุดขีดเลยตอนนี้เนี่ย
ปา เรียเสีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
จูกา
พีทมาไปดูดิฝั่งนี้ เฮ้ย
เฮ้ยห้อง
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะบักควยแบงค์ไม่เดินโง่ๆแบบนี้
ปาสา
มีนกูว่าบักควย
ไอ้เหี้ยหรือมันถือกวะ
สาบาดขาด
กูว่ามันถือกแล้วมันพูดคำเดิมซ้ำๆทำหาเลยเนี่ย
หรือมันถือกวะ
จิสาบาดขาด
ชัดเจน
มึงพูดเหี้ยอะไรมึง
กูไปแล้ว
มึงพูดเหี้ยอะไรมึง มึงพูดเหี้ยอะไรมึง มันเป็นพีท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 เหี้ยเหี้ยเหี้ยไอสัตว์
ชัดเจน
มันเป็นควาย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  เหี้ยเหี้ย
เดี๋ยว
เหี้ยมันเป็นจริง ควาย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 เหี้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เดี๋ยว เนี่ย
เหี้ย เป็นไงล่ะ จุดจบของคนไม่เชื่อก็เป็นเงี้ย แล้วทุกคนสงสัยว่าทำไมมันต้องพูดภาษาแปลกๆจริงๆมันไม่ได้พูดภาษาแปลกๆหรอก แต่ว่าก่อนหน้านี้เราร้องเพลง Transformer กันมันก็เลยร้องแบบนั้นน่ะเออ คือถ้าเกิดเราพูดอะไรก่อนหน้านี้แล้วเราโดนสิงอ่ะมันก็จะเอาคำพูดจากก่อนหน้านี้แหละมาใช้เว้ย แม่งมอดแม่งดีว่ะ
Asubasa do sei coração.
เฮ้ย สวยละ
S I S I S I S I.
พีทมึงอยู่ไหน
นี่นี่นี่
เดี๋ยวใช่บักมีนหรือเปล่า
ใช่กูเองไอ้เหี้ย
กูมึงเชื่อกูยังล่ะบักแบงค์เป็น กูว่าแล้วมันบอกอะไรทายอะไรทายพ่ออยู่ๆก็ร้องเพลง Transformer ไอ้เหี้ย
แรกๆกูก็ไม่เชื่อหรอกหลังๆแม่งกูว่าใช่ไอ้สัตว์
ไม่เนี่ยมึงฟังเสียง
กูไม่รู้กูโดนสิงตอนไหน
พอบักแบงค์พูดเนี่ยมันดังใช่ไหมแต่พอไอ้เหี้ยนั่นพูดน่ะมันพูดเบา
เออไอ้เหี้ย
กูไม่รู้
เอาแบงค์
กูเชื่อละ
กูโดนสิงตอนไหน
มึงเดินสิงมึงเดินได้ไหมหรือว่ามันเป็นยังไง
ไม่ได้ จอกูดำไปเลย
อ๋อเหรอ กูบอกแล้วมีนบักมีนน่ะไม่เชื่อกู
เออ อ่ะลูกศรมาทางไหนเมื่อกี้
ตอนนี้กูเชื่อแล้วพีท
แม่ง ก็ อยู่ๆก็ร้องเพลง Transformer ตั้งสี่ห้ารอบแม่ง
มันเมื่อกี้ลูกศรอยู่ไหนวะเอาไอ้นี่
ร้องทำคุยเลย
มาไปเร็วไปเร็ว
ไปละ
ทางไหน อันนี้ไม่ใช่ทางออกอันนี้ไม่ใช่ทางออก
เราต้องไปทางไหน
งั้นมันต้องไปทางไหนวะ
ต้องหาเส้นทางที่ถูกต้อง
ก็ที่เราคือที่กูจับสังเกตได้เพราะว่ามันพูดอะไรไซมันไซเฮียอะไรของแม่งก็ไม่รู้ตั้งเยอะๆอะมึงเห็นไหมเมียน
เออ
แม่งพูดอย่างเดียวเลยเอามาไซเอามาไซ พวกกูหลอนกันเต็มแล้วเนี่ยไม่มีมึงกูยิ่งหลอนเนี่ย
ทางเก่านี่ทางเก่า
แม่งอยู่ดีๆกูก็ค้างไอ้
เอ้ยเดี๋ยว
กูนึกว่ากูโดนสิงไอ้เหี้ย
เออกูนึกว่ามึงโดนสิงเหมือนกันอยู่อยู่ๆมึงหายไปอ่ะ
แม่งอยู่ๆเกมก็ค้าง
รีบวิ่งหาทางออกแต่ ว่าไม่มีอะไรแล้วว่ะรีบไปทางอื่นเถอะ
แล้ววิ่งกลับมาทางเดิมกี่รอบแล้วล่ะ
ต้องรีบหาเส้นทาง ลูกศรและคาดคะเนความเป็นไปได้
หรือว่ามันวาดลูกศรไม่หมดว่าเมียน
ไม่รู้ดิ
มีทางตัด
ข้างหน้ากระพริบ
น่าจะอยู่แถวนี้ละมั้ง
เนี่ยเดี๋ยว
โอ้ยรอเล่นดี
เออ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 ไอ้เหี้ยแดกเยอะ
แล้วทำไมติดพิษอ่ะ
เอาทำไมแบงค์ติดพิษ
แดกเยอะก็ไม่ได้วะ
เอากูเวียนหัวกูเวียนหัวเอากูเมา
แดกเยอะเกินก็แบบนี้แหละ สุราเป็นสิ่งไม่ดี
เออ
เลิกได้ให้เลิก
หลังจากเดินหาทางออกอยู่นานในที่สุดก็เจอสักที เบื่อปะ
ไม่เห็นอะไรที่เป็นขั้น
อุ้ยอุ้ยเจอแล้ว
เฮ้ย
โอ้ก่อนจะผ่าน
เอ้ยไม่เชื่อมันในแสงไฟ
สุดยอด
แปลว่าเดินตามแผงไฟนี่ถูก
โอ้มามัน มาเออมาได้หลายทางมาได้ทางไปไปเดินลงเดินลง เอาละเฟสสอง
โหโคตรสว่างเลยอะ
ปิดไฟกัน
ปิดไฟก่อน
อุ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอ๋อโหลด map โหลด map โหลด map มายังมายัง
มาละ
เออโหลด map
เชี่ยแม่ง
ปิดไฟดิ
โหลด map
กูตกใจหมด
มันสะท้อนแสง กูนึกว่าโดนฆ่าหมดแก๊งแล้วไอ้เหี้ย
นึกว่าโดนสิงเฮ้ย
ต่อจากนี้กูจะไม่รู้ละเพราะไม่ใช่ skinwalker มั้งคาดเดา
โอ้แค่แบบไม่กี้กูว่าแล้วถ้าเราอยู่ใกล้กันมันจะไม่โดนสิง แฟนไม่ต้องเปิดไฟฉายก็ได้เลยมันสะท้อน โอ้ย ปวดหลังจริง
ไออาหารอาหาร
ๆอืมไปไหนดีอะ
อืม
โอ้กูเมาละ ขึ้นรูปกระเพาะเขียวอะ
<laughs>
ภาพหมุน860องศาเลยสัตว์ ดีนะเมาแป๊บเดียว
อันนี้ต้องไปไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แบงค์ มีเบอร์เป็นปริศนาไหม
ว่าอย่าเพิ่ง สุ่ม45เลยเดี๋ยวขอดู ไปลืม เลขมันเหมือนกันหมดเลยอะในทางเดียวก็ถึงหนึ่งแล้วก็ไปเจ็ดต่อไป เดินไป เกาะเสาไว้เนี่ย
เดินกลางเลยเหรอ สัตว์
ไม่รู้ว่า เดินไปเรื่อยๆก่อน
วิ แล้วมึงวิ่งไปไหนกัน
ถอยหลังถอยหลังกลับถอยหลังกลับถอยหลังกลับ
โอ้ยไอ้เหี้ยสวยแล้วกู
เฮ้ยกูโดนตีกูโดนตีกูโดนตี กูโดนตีกูโดนตี
ถอยหลังมาถอยหลังมา กูรู้แล้วเหมือนอะไร Backroom เหมือน Backroom อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ย
โอ้ยโคตรเจ็บ
มันมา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 แล้วมันมาแล้ว อีแมปผีอ่ะ
เออเออเออ
ต้องส่องไฟฉายใส่ใช่ไหมแบงค์
มั้งว่ะ อืออือ
มันกลัวไฟไม่ใช่เหรอ
โอเคไฟติดละ
กลัวไฟมันกลัวไฟมันกลัวไฟกูจำได้แล้ว
ต้องรีบไปหาห้องตัว
เราต้องรีบวิ่ง
เอาขวาไงขวามีห้อง
เอออีห้องด้านข้างอ่ะ
ไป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 
ขวามีห้องขวามีห้อง
โอ้แมปนี้กูจะรอดไหมเนี่ย มันตีเราแค่ห้องตรงกลางตัวใช่ไหมเมียน ตอนเล่นตอนครั้งนั้น
เออ นั่นเอง
โอเคห้องมันไม่ได้เชื่อมกันหมดห้องทางขวาไม่ได้เชื่อมกันหมดเราต้องพลิกแล้วเข้าไป ยังเก็บแรงไว้ พยายามเก็บเสบียงไม่ให้เลือดตัวเองลดอ่ะ นี่ทางตัด
กูว่าต้องไปถึงเบอร์หนึ่งอ่ะแบงค์ดูทรงละ
เออ เราก็เดินออกขวาไปเรื่อยๆปิด เก็บแรงไว้
เดินไปยังมึงว่ามันจะดับไหม เบอร์หนึ่งละ แบงค์หนึ่งกลับเป็นเจ็ดไอ้สัตว์
ไปอีกไปอีกไปเรื่อยๆ
อุ้ย
โอ้
อุ้ยขวาด้วยเดี๋ยวขวาด้วยเดี๋ยว
เมาชิบหาย
โอเคส่องไฟไว้ส่องไฟไว้
เฮ้ยมันมามันมามาเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุม
เออส่องไฟไว้ร่วมกันส่องไฟ
อีดอกอืม
เดี๋ยวห้ามมองหน้าว่ะ
อุ้ยห้ามมองหน้าวะกูดูทรงละ
ห้ามมองหน้าห้ามมองหน้า
ก้มเลย ก้มเลย
เก็บไป
โอเค
โอ้หนึ่งกลายเป็นเจ็ดไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
ตรงนู้นมีห้องอยู่
แต่แม่งโคตรดีเลยมินเกมแม่งแยกเสียงซ้ายขวาให้ด้วยแม่ง
นั่นเด
ทางตันทางตันทางตัน ทางนอกไปด้านนอก
กูรู้สึก เวลามึงพูดทางซ้ายกูได้ยินแต่หูซ้ายอ่ะ
เออเหมือนกัน
มีของหายหมดไปเนี่ย
เออก็มีอยู่อะ โอเค
ไป
เบอร์สามอ่ะแบงค์ กูว่าอีกยาวไกลเลยอ่ะ มันเจ็ดแล้วมันหนึ่งแล้วมันก็รีใหม่อ่ะ
เหี้ย
อุ้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอเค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 
แม่งกูกลับมาเสือกอีกแล้วเล่นเกมหานี่อ่ะ
มันลุ้นระทึกไง
อุ๊ย มึงอย่ามาพูดเสียงเอฟเฟกต์ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อื้ออื้ออื้อ
เฮ้
อุ๊ย
ย
ไอสัตว์ไอสัตว์
อุ้ยเชี่ย ไฟช่วยชีวิต
ตีกูกับบักแบงค์พร้อมกันเฉย
แม่งมันตีกูด้วยเฮียดีนะไฟติดพอดี
เมื่อกี้เราหันหน้าไปดูมันใช่ไหมมันเลยโดน
เออ เดี๋ยวขอหาทางออกก่อน
ตั้งแต่วิ่งหนีเลข7มาเหี้ย
เหี้ยทำไมมันลึกจังวะ
นี่กูว่าเป็นตามที่กูคาดเดาอะ
อุ้ย
ทางนี้ลึกสุด
เออ หรือว่าห้องนี้จะใช่ปะ
มันบอกมึงจะบอกว่า
แม่งไม่มีใบเลยเหี้ย
กูเดาจนถูกอ่ะ มันเริ่มมืดละมันเริ่มมืดละ
กำแพงคือ safe zone ไอ้สัตว์
เฮ้ยเสียง emergency อุ้ยกูมาถูกทางแล้วเนี่ย
เจ๋ง
ไอ้เชี่ยกลับมาทางเดิม ใช่ไหม
ห้องเดิมเลยใช่ไหมเนี่ย ชัดเจน
ใช่ไหมโผล่ไปจะเป็นตัวเลข
เดี๋ยวไม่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  ไม่ไม่ไม่ใช่ทางเดิมกูว่า
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ ทางเดิม
safe zone safe zone อันนี้ safe zone emergency หรือ safe zone
ไปเอาอาหารอะไรกัน
คือว่า เรามาถูกทางใช่ไหมถ้ามี safe zone เนี่ย
เออ